จ้า เนี่ยมันประหยัดแล้วมันว่ามันแพง
กราบสบายดีพี่น้องสบายดีตอน
ว่าเราเพียงเพียงเรา
อันที่จริงเขาก็มากอยู่
บ่ายกันแล้วกันพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาติ
ข้างเราเชื่อมาทั้งบ้านเลยบอก
แล้วคือบ่ข้างหมอให้ฉัน
สว่าง
อืม
และอยู่ยังจะบ่ลุกไปค่ะ คันมาอยู่รับกันอะไรกันได้แหละพี่น้องเอ้ย
สี่หก
คันบอกกัดกันแล้วมันบ่ได้แล้วแต่ละมือนั่นตอนนี้เรากำลังจะตำอะไรคะคุณน้ำ
ตำมาม่าใส่หมึก
ตำมาม่าใส่ปลาหมึกพี่น้องเพราะว่า คอยไปอันปักซองเมื่อวานเข้าไปในเมียงพี่น้องเอ้ยนี่คือ1
เราเป็นแล้วเลยนั่น
กิโลนะจ๊ะโลละ 80,000
เฮ้ยเฮ้ยบริตามแต่อันเครื่องปรุงมันบอก
บ่เด้
บ่
มันบ่แซ่บ
จืดบ่จืดบ่แซ่บบ่แซ่บ
วันนี้จะกินส้มมะนาว
เอา
เอา น้ำหมูก็มีเพิ่นจะกินส้มมะนาว
เนี่ย ไม่
ไปลงหม้อแกงกรอบเหรอ
เนี่ย จะกินเนี่ย
เอา คือบนลงสวรรค์โลดเห็นว่าก็ได้
ในใช้เขาจ่อ
โอ้ยแกงกอกแกงกอก
แกงกอกกวดนะจ๊ะนะ
กว่านะ กว่านะเจ๊
เออ
เขาปีได้จ้ะ
ก็ดีอยู่
ขนาดอำมาลาก็ยังไปผ่าที่นู่นเลย
คือว่านั่นทางคอยเพิ่นมาสวรรค์กับเซโน่นะ การปกติก็ว่าพาเซโน่
แล้วเขาจะลงหม้อเจ้า
เซโน่กับห้องหมอทหาร
เดี๋ยวเมียนน้ำออกไปเรื่องพี่น้องเอ้ย ให้บ่าวน้ำตามอีกจ้าบ่าวน้ำซอบ
เฮ้ยอันนี้เอาน้ำมานอกได้ได
บ่อมันงำอันนี้มันบ่แซ่บดอก
เดี๋ยวมันบาเจ็บ
น้ำหมดนี่
เฮ้ย
ลงวันอะไรไม่นาง
ให้คอยต่ำได้เพราะว่าบัดเซลกตีบัดแซ่บมัน
บายทุกคน
เอาก็ตีละว่าเดี๋ยวเฮ้ยคำว่าบ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บ
บ่แซ่บมันบ่
แซ่บความว่าแซ่บมันก็เป็นไปบ่ได้
แซ่บหรือบ่แซ่บ
เอามาดูปลาแดกตัวนั้นมันยังอยู่
ยังน้อยหนึ่งคือว่า
เอา พี่น้องเอิร์ธเมื่อนี่ก็
เสื้อมาเกาะเฮานะ
ไม่เชื่อเลย
เอามาส่งมะนาวนะ มาโทษเสื้อน้ำติ
ใส่
มันข้าว
โอ้ย มาเกาะบักถั่วยังสิมาข้าวเอามาเฮ้ยบักถั่วนั่น นี่ผักเขาก็มีจ้ะผักสีใบเลื่อนแล้วก็มี
มาเกาะได้สั่ง
มากองในกระตาน่ะ2 หน่วยเอามา
เอามาเอา
มีซุก
มันจังแซ่บๆหวานๆออกหวานๆใส่มะเกาะ
มีซุก
บนซุป
มีซุปกระต่ำใส่เลย
ตามแต่
จะ
จะตามเปลือกมันได้ตามมันตอนในมันนะ
ไป เต่าเนาะช่องเกิดว่ามันจะได้ติดบ่ได้เป็นเลย
โอ้มีมะกล้วยด้วย
มันนี่ก็ตามสวดตามมั่วพี่น้องจ้าแต่
โอ้ยมันไม่สุกอีหลีเนี่ย
อันนี้ก็
เต่านะเสือเต่านะก็ละไม้ด้วยเต่าอยู่เสือ
มะกอกกระดูก
มักทั่วเมื่อวานนี่ก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าหลวงพี่เป็นซื้อมักทั่วให้พี่น้อง
ให้พ่อลงกินนะเฮ้ย
โอ้ยมีแต่เพื่อนนั่นแหละสิมาให้พรสั้นว่าแหละให้พรหลวงพี่น้องพี่น้อง
ให้บ่เปลี่ยน
มันก็บอกคือแล้วเฮ้ยเนาะเฮ้ย
<laughs>
ว่าแหละให้พรหลวงพี่
เอาเสื้อแล้วเนาะโหมันมาเอานี่
จ้า
ได้จังเอา
ฮอนนะไปขับโลก็ได้จ้ะ
โอ้ไก่หลวงพี่อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ฮอนทุกวัน
เนาะเฮ้ย
อืม
มาบ้านนั่นน่ะไกสิเป็นหยังเนาะเฮ้ย
อืม
คนละพรบ่
แต่ว่าเฮ้ย ละพร
อายุวันโนสุขังพลังนะ
พลัง นะโอ้ หาเขาบอกควรเบ้านะ
จ้างก็ต้อง
บ่เพิ่นนั่นคนเว้า
อีพี่น้องเอาออกอีกสัก นะจ๊ะ
จะแม่นเว้าจังคุยเว้าเรื่องหาหมออยู่
ไอ้ตุ๋ยเพิ่นเพราะว่าเอื้อยเพิ่น สิไปพาพี่น้องพาโรงพยาบาล
เอาโรงพยาบาล
เป็นก้อนเบ้าแน่แล้วก็ใส่ติ่งพี่น้อง
มึงอยู่ใจว่าก่อนแล้ว เขาบ่จัก
มะเร็ง มะเร็งปากมดลูก
มะเร็ง มะเร็งปากมดลูก
เนื้องอก
เนื้องอก
เออเนาะเนื้องอก มะเร็งก็คือมะเร็งเนื้องอก
จะเวียนชาติก้อนเบ้าว่าฉันกูที่แรกกูอะไรคือก้อนเบ้าวะ
เอ้า
เออ
ทางพังลาวเขาเอิ้นก่อนบ่าวพี่น้องเป็นอัน สำหรับสตรีนะมีครรภ์นะพี่น้อง
อืม เนื้องอก
เนื้องอกนั่นเอง
มันเป็นไซติ้งพร้อม
แล้วก็เป็นไซติ้งพร้อมพี่น้องเอ้ย
อืม
แซ่บมือเลยบัดนี้
มันมาเจาะพร้อมกัน มันจะบริผ้า ไซติ้งแล้วมาผ้าอันนี้ต่อบ่เคย
โอ้ย ขออนุญาตพี่น้อง
บ่
ฮะ
ไม่ได้ผ้าไซติ้งแล้วสิมาผ้าอันนี้บ่
บอกกันผ้าแล้วมันก็สิได้ผ้าโลดนั่นแหละ
บอถ้าตรวจพร้อมกันเขาก็ต้องถามก่อนไหน
เฮ้ยมันเจ็บพร้อมกันขึ้นได้จ้ะ
อืม
ไซติ้งกับสิแตก
เซตติ้งเนี่ยมันอันตราย
มดลูกนะ เออกันนั่นแล้วจังหวะ นี่ได้จ้ะ
แต่ก็คือแบบว่ารักษาแผลยาก เพราะว่ามันไปถึกกับนั่นนะเด้ เธอติซอยติ
ช่ออย่างวะ
โจ้ย ลงอัน
เอาจ้ะ
แกงกอกบ่
อืม
แล้วอันคืนสวรรค์แล้วอัน เข้าวัดแล้วจังหวัดลงมาพี่
นี่ก็ไปสวรรค์ไปเก็บตัวเลย
มันคือ
โอ้ฮอดแล้วสะนั่น
ฮะ
ฮอดแล้ว
เออ
ตรวจแล้วสะ
ซอยมีอย่างที่เจ้า
พูดแล้ว
ไปกิน
แล้วตกลงวันไหนใช้จริงนะ
มือกี่ผ้า
มื้ออื่นจังสิพา
อืม
แล้วมดลูกได้สะ
จักในทาง
เอา
โอ้ยมีเฮา
อืม
บ่มึง มันพาไปได้แล้วเฮากินข้าวเนาะ
ไปนั่น ก็ไปเอ็กโตไปเลือกได้หม้อแหววนั่นแล้ว
อืม
ดอกเตอร์แววแล้ว เอ็กพิเลอร์เซียไปพิเลอร์ที่เฮาลงหม้อแบบ
อืม
เขาเฮ็ดเมิดไปน้ำส่ง
อืม
ตลาดบอ
ตลาดคัดสิเวสกับเวสได้อยากได้มาอันมะนาวมาเล่น
แม่น เขาบ่แว่ดอกเขาเบิ่งหน้าคือคนบ่มีเงินนี่เขาว่า เนาะเฮ้ย
เจ้าตังดูถูกคอยดีเงินคนละเต็มกระเป๋าอยู่
เนาะ
น้ำจะสิกินโยกเฮ็ดบดนอนนะ
ตั้งว่า10 บาท
เอามา
กินจังค่อยสิพาไปหา
เบิ่งแต่คนสิพาไปหา
มันสิรับแล้วผู้สิพาไปหานั่น
อันนี้ได้เฮ็ดบดนี่แหละบนผ้าด่างนี่แล้วนะ
หาสิไปหาเฮ็ดเลยสิไปเอาหอยเอา
ไปหาเฮ็ดบดดีกว่า
เออไปหาเฮ็ดโบสกับไป
โอ้ยฉันเมื่อยได้เห็นบุญ
ต้องเมื่อยสักทีพาไปเอาหอย
บ่ต้องเมื่อย
มันไปมันเต็มคอน
หุบปาก
เออบ่ต้องเมื่อย
หุบปาก
มันไปมันเต็มคอนเสียได้ได
เออ นอนน้ำ
เออบ้านถ้าเจ้าหาเบิดแล้ว
บ่เขายังบ่ฮู้ดอกมันกำลังออกใหม่ได้ใบเอามือ
นี่เขาเธออะไรกันได้สิไปทั้งนั้นยายอยู่กับไปหาคุดทั้งนั้น
แม่อีเบดมาเมื่อเช้านี่สิเต็มกระตา
เอา
มันกำลังออก
แสดงว่าเราเอาแล้วบอลเจ้าเห็นนั่น
บอกว่าปิ้งมาเหรอ โล
พ่อทั้งคู่นี่ยังบ่มีผู้จักเพราะว่า
เอาเยอะใส่ตรงนั้น
บ่ว่าอยู่บ่
เฮ็ดให้มันก็ออกอีกนี่
โล
อืม ไปสิพาไปเบิ่งต่อมันออกลาย
ได้พี่น้องกินแล้วนี่กันสิพากันไปหาเลาะหาเห็ดบด
มันมันเต็มแล้วเฮาก็ได้แต่ว่า บ่ได้ฮะก็อดซะว่าไปย่างเลาะคือแต่เก่า
จ้ะ
นี
เอามา ครับ
โอ้ยอย่าไปถือเสียไปกุดกบแค่น้องนะ
จังแม้นว่าเพิ่นเยอะอันนั้น เพิ่นเยอะหยางเมื่อใดเพิ่นเป็นอะหยัง
มันจะย่างมันจะเป็นย่างไหน
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
น้องพญาอ๋อเนี่ยอีลีอยู่บ่นะไปหาเฮ็ดบุญบ้านน้อย
ลงเฮ้ย
บอลอัน
ตำมาม่าจ้ะทุก
น้อง
ตำ
คน
อันก้อนพญาอันนี้พอนะ
มาม่าพี่น้องเอ้ย
ตามมาด้วยหมึก
ใส่ หมึกจ้ายั่วๆจ้ายั่วๆจ้า
ลงไปโลด
บ้านเมืองเสิงนอพดผมมาหมมาแต่ง
ไม่น่าจะไม่ขาย
มันบ่มีน้ำเธอ
เซฟเราจ้ะเบาน้ำ
เซฟกระทะ
มันมีผ่านดัง
จำเป็น
ทองแดง
มันไม่
เซฟกระทะทองแดงแล้วนี่นะ
เซฟจำเป็น
มันมีผ่านสอบเดียว
มันบ่มีน้ำ
เฮ้ยเฮาสิกินเบิดอยู่เฮ้ย บ่มีน้ำบ่น้ำ
คือมันมีผ่านอยู่
ปลาแดกตัวเอาลงแล้วเฮ้ย
ไม่ใช่
โลกใส่แล้ว
เนี่ยปลาแดกของมอยมอนน่ะเด้คือบ่ใส่
นั่นดิค่ะนะครับผมมันตาในสอบจกในนะ
ซื้อเร็ว
มันคือบ่ใส่เบิดเฮ้ย
บ่
ยังไงเดียงล่ะ
เออแนวเดียวก็ใส่เบิดโลด
มันเป็นกันขี้กาม
ก็สร้าง
ประเดะใส่ประเดะนัว
ปลาแดกแซ่บพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินข้าวน้ำเดียวพี่น้อง
ไม่ใช่ประเด็นอื่นบ่เอ้ย
บ่ปลาแดกอื่นเขาบ่ได้ใส่เขาใส่แต่ปลาแดกเอียน
ประเดะเอียนเด้ออุ้ยตก
<laughs> จบ
จบ
แค่นั้น มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวน้ำเดียวพี่น้อง
อ่ะชิมก่อนเลย
เป็นอะไรเฮ้ย
ชิมชิมชิม
นี่อยากซิมนะพี่น้อง
ขออนุญาตใส่มือเด้อ
อุ้ยผ่านไม่นั่งดิตุ๋ยนี่ จะแม่นมาดังป้องป้องคาบเด้
เป็นอะไร เป็นอะไร เป็นอะไร
ถาม จาก
จกนะคือเสียกระดิ่งมั่วนี่
ขออนุญาตพี่น้องนี่นะคงหากจ้ะ
แจ้งโอนดังคองคอง
พอดีบะ หรือสิเติมอย่าง
พอแล้วพอแล้วพอแล้วซึมซึม
เก่งแบบนี้เยอะแหละ
อย่าพาแบบนี้อย่าพาลง ถามแม่ก็จังหวะออก
ลุกตุ้ยลุก
อันถอดใส่กระโตกเลยเนาะ
ถ้าบ่มีจานไงนะทอดสกระโตกว้ายกระโตกคีบ
ฮะ
เฮ้ยบ่แม่น นั่งล้างแล้ว
อย่าพามันคือมุมจ้ะ
บ่ได้อันดังกะคนจะดัง
และอันข้าวปุ้นเนี่ยคืออะไรยังไงหมดนะ
ยวมบอกไว้เลยเฮ้ย
แมลงวี่มาแล้ว
โอ้ ป๊อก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 อะไรเนี่ย
แห้งตัวใหญ่บัดนี้นะ เอากบแห้งเจ้าหน่ะมาย่างให้มันสุกก่อน
เซอร์
แล้ว
มาจ้ามาจ้ามาจ้าลงไปจะเต็มกระโตกอันเนี้ย
ตำหมึก ตำมาม่าเสร็จปลาหมึก
จ้าเยอะๆจ้า
บ่มีน้ำเนาะเสียดายไปว่า
บ้านเมืองเสิงนอโพดผมมาหมอมาแต่ง
เขาตำได้ไหนวะมันจะเป็นน้ำจงรวงอยู่นะ
ก็ถอกน้ำใส่เฮ้ย กับน้ำบักเล่นเนี่ยครับพอบ่มีบักเล่นแน่พี่น้องเอ้ย
เออเขาใส่น้ำกระเทียมดองน้ำเนาะแม่นแล้ว
ครับพอเป็นได้ใส่
อย่านะอย่านะกินไม่ได้นะ
นี่
เป็นอันเสร็จสิ้นจ้า
เสร็จแล้วจ้าตำมาม่าใส่หมึก
ตำมาม่าของเราเนาะ
มันหมอกตกอยู่เฮ็ดบดจะออกเลย ตกอยู่ไหน ลุกมาตุ้ยมามา
มาจ้ะพี่น้องเป็นอันเสร็จสิ้นจ้ะ
เก็บไปอามี่
<laughs> กบเนอะกับพี่น้องเอ้ย
มาดื้อมาดื้อมาดื้อ
โคตรโพเด้อเนอะสู่
ฉันก็จะแม่นว่าจะเข้านะมู
เป็นตายานกบก็ได้พี่น้องเอ้ยมาเด้อจ้า
เมื่อวานเอาคือหมอนน้อยไปจากบ่อิ่มแท้
นั่นดิ
ทางนี้เพิ่นกำลังต้มหวานพี่น้องไปเบิ่งอยู่ช่องบ่าวเอื้อเด้อ
แต่พยิน
ผ่านหน้าผ่านตา
พี่น้องเด้อ เนาะ ไม่ใส่หวานนะก่อน
เอามาปิ้งกบพนักจะกิน
เออนี่หวานพี่น้องเขาใส่หม้อน้อยเพราะว่าหม้อใหญ่ฮะมันใหญ่โพด
หมอใหญ่ไปเลยละ
ตุ้ย
มาจ้าพี่น้อง
ลงมา หาเงินเฮ็ดเพื่อเดี๋ยวนี้
สวัสดีอีกรอบเด้อพี่น้องจ้ามาจ้าลงมือก่อนตอนนี้นะ
อันนี้ยักบาท เช้า
จากกี่ข่าวแห้งชุบเพิ่นยังซื้อตะลงตลาดอยู่พี่น้องเอ้ย
ไม่บ่ายอีกรอบเด้อ
เออ
รถให้คอยซ่าเดียวแต่มันพอดีกระโทษนี่
นั่นดิมันเถียงเอาเลยนะพี่น้องบัดนี้นั่น
บ่ด่าบ่ด่าบ่ด่าเอานั่นเลย เอามา คือมีจักบาท
เป็นไรเฮ้ย
แซ่บไปเลย
แซ่บบ่ กับแมงวันเดี๋ยวจากลายเลยพี่น้อง
มันจะกินไปได้ตัวมัน
คือแล้ว
ปิ้งกบจ้า กบต่างแห่งพี่น้องเอ้ย
ทั้งหมด
มันจะให้ปีใหม่พี่ปีใหม่
มาเด้อกินข้าวเด้อตลาดนั้น
70 บาท
กินข้าวเด้อ
แล้วบ่เอาบ่ บ่เอาตายยาได้คนไหวเนี่ย
มากินข้าวก่อนสิขึ้นอีกแหละ
ไม่ค่อยทิ่มอีก
นี่ซื้อไปขอป้าได้นี่นะเออ
น่าจะพาไปหาเหตุผล
น้ำมาน้ำมาเฮ้ยนั่งคุยกัน
อะไรล้างมือไปสิ
เพิ่นนึงแล้ว
มาจากพี่น้องถ้าบริกินตามมื้อนึงนะเป็นไปบ่ได้
ไม่โทรมือสอง ต้องซื้อตัวเว็บแพ็คหนึ่งไว้
ชวนแต่หมูกินตับน้ำมูมันต้องเคี้ยนอ่ะ
นั่นจะบ่ตุ้ยมาได้ละจมตุ้ย
มันไปส่งดินสายเชื่อมันเห็นว่าบัดนี้
นะ บ่แม่นมันขึ้นไปเลยบ่
เดี๋ยวพี่น้องกินตับ
หืม
มันขึ้นไปเลยบ่
เห็นมันตาย
ไปอีกเลยสุ บ้านมันฉัน
พร้อมเลยเด้อเฮ้ย กินก่อนที่นั่งพี่น้อง
มกกินบ่มกเขียดเฮาตะวัน
บอก
ที่ผ่าเสือไป
เบิ้งกบอ่ะ
แซ่บอยู่เลย
มึงเอาบะหมี่
สวัสดีจ้ามาเด้อจ้า
ได้อยู่ ก้มแห้งให้กิน
เหรอ
พวกขามันทำไม่เรื่องนะ
ไม่อยากแห้ง
เพราะว่าเสียตัวธรรมศาสตร์อยู่ มันตายก็แล้วเฮ็ด
บ่ยังจับบ่ใช่ยังใบมันตาย การใส่ผักกระแยงยุ
ใช่ปะกันยังไม่ตาย
แต่เป็นแต่
เอา
เราจิ๋วดอกพาว
อยู่ว่ะ
ใบตองเฟื่องแห้งเป็นเราเฟื่องแห้ง
เอาเพื่อนแห้งคือ
ตอง
พูดกุ้งอีกเฮ้ย
บ่
หลาบ
แค่กระตุก
แต่มัน
ปลาบูทอง
นี่กระตุกอ่อน
อย่ามันจงหูหายใจ คือเก้า <laughs> กินไม่ได้
แมงมุมตัวนี้เป็นโรคซึมเศร้า
อืม
เป็นอยากง่อยๆเด้อพี่น้องแมงมุมครบ แมงมุมครบนางพี่น้อง จะโตเลยวะสามบ่เลย
สอง
สอง
มันอยู่ในตู้นี่มันก็ร้อยตัวเลยใช่ไหม
ครบนมแล้วมึงงงมาครบยางอีพี่น้อง
มันขั้นอยู่
เจ็บยิบๆอยู่
หนาว แรงนี่เนาะ
มันมีพิษนะ จะเป่าออกแล้วมันแรง บัดนั่นนะ เจ้าจีเจ็บเจ้าจีซ่า เขาว่า
ไก่ซะมันซ่ามันมึนมันนั่น คืออีหยังไตยุบยุบอยู่ในข้อของจะบ่ทันได้กัดกับมันแต่หันมานี่นะตัวไรโลตัวมันเป็นโลแล้ว
เออ
จนเขาชื่อว่านั้นกัดแล้ว มันมาไปให้หมอกอกเป่า
โอ้ยอ้าวกินซะนะ
มาโฮมใส่กัน
แต่ออกมาแล้ว ต้องการครบ ตอนกัน เวลามันปวด
ไปที่ทำมาแล้วมันเอาแมงมุมแล้วก็มากินข้าวเหมือนกัน
หมอมันกามคน มันถูกกามคน
ไม่กล้ามแล้ว
ไปอีเลย
มันบ่เอมดอกมือนี้นะมันขึ้นไปอีกแล้ว เอาน้ำบ่เอาน้ำลงมันเด้อเฮ้ยฮะ ยังอะไรไงนะ
โอ้ยกล้ามคนนี้เนอะ
กามคน แต่มือนี่แซ่บดีรอพี่น้องยอดเป็นนั่นยังห้ามจากกินข้าวบ่
มันเลยสีมือค่อยบ่ตก
จะบ้านไหน จับเป็นวันอย่าไปทอดนะเฮ้ย หลุด
หลายอีหลีโหล
ต้องมาหรือต้องได้
เฮ้ย มันทันหน่อย
สบายนางโลเท่าไหร่เธอ
150
เอามาย่ำเนาะ
โอ้ยหวานนี่คือเป็นตาแซ่บว่า
เพราะว่ามันเป็นน้ำไส้ร่องไปแล้วแมงมุมมันครบ
เยี่ยงก็
เป็นยอดใจร้องมึงมุบแล้วครบ
มันเป็นน้ำไส้ร่องไปแล้วกับเกื
มันบ่เกี่ยว
อบอีเคียวนั่น
มันจะครบมันก็ครบ
บ่คันเจ้าใส่หมวกเสือหมวกคือข่อยนะมันบ่เข้า
เขาว่าที่ใส่แบบต้องเขาอะไรใส่แบบนี้มากกว่าจะเลิกใส่ไปแล้ว
เออ น้ำ
ไม่ไงนะขี่รถซาเล้งมือเช้านี่เห็นโง่แบบว่าเอาตีนลงเคยบ่รถบ่แม่นรถจักรสิไปเดตีนลง
ที่เราจะเร่งเอาตีลง
แล้วมันตีจะพาลม เขารอแต่จะเบรกมาเท่านั้นก็เบรกตีนลงละงาง
ยันฟ้าล่มบ่
สักเด้
อ่ะบอกเคยเหรอ
ทางหมอน มันไว้พี่น้องเพิ่นเจ็ดวานจ้าเบิ่งอยู่ซองบ่เอื้อพี่น้อง
แต่แม่เขาเป็นมันใจเด้
เอามือ บริภาคกันมั่นใจว่ามันคืออะไร
อันใด
ศีล
บอกกล้ากิน
เพราะนั้นแล้วเป็นนก
น่าเป็นหนู
เบิ่งจัดซีนเบิ่งกรมพิสูจน์หลักฐาน
งูออกคันงูแล้วมันกินได้
มันนี่เออมัน ศีลนั่นแหละ ถ้านกนะ
ติด
หรอ
ถ้านกแล้วก็หูอยู่ว่าเจ้าตัวบอกกิน
ติดฮะ
กินจ้ะ
อ่า บ่ได้ดอกกู
เปิ้นชื่อจะมาก่อน
บ่ได้
มือน้ำรถ หลับตาเด้อ ก็เห็นเขาต่ำนะ เขาไม่ได้ลวกนะ
มึงนี่ บอกไม่ได้
มาม่า แกเมาเขาปะ
อืม
เออกินกับแกม
จ้า
มันก็ขึ้นกันแต่อึ้งอันนี้เขาก็ยังจับแบบนี้ด้วย
อืม
เขาไม่ได้ลวกนะ บ้านเจ้านู่น ไปจากอึ้งเหรอ
เขามีเป็นผู้ไทยแล้วก็เป็นผู้ลาวเดิน แบบผู้ไทยไม่เป็ดรับ
ว่ามีเป็นบ่นำข้อยก็ว่าพวกมีเป็นคือกันนำอืม บ่ได้
เมื่อไปนะ เขาเลยบอกแป๊บๆเจ้าของมันจะลืมบ่ล่ะ
มาอยู่ลาวเฮิงบ่
อืม
ว่าผู้ไทยก็มีเป็น
อีนมเนี่ยไปแม่
เอา
ฉันผิดอะไรมันวะ
รู้สึกว่าแมงมุมตัวนี้ตอดมันเลย
มันหลายอารมณ์ได้บางนึงอ่ะนะมันง่อยบัดนี้นะมันคืนบัดนี้นะ
แดงมันมาปั่นสิป่ะสิป่ะไปหาเฮ็ดได้เดินโป้งไป
ไปได้
ไปหาเฮ็ดไปสิไปจอดรถไว้สิเลย
เอายางไป
ย่างไปมันจะบ่ห่วงรถ
อืม อุ้ยในเรื่องเขาก็ไปเฮ็ดเพิ่มมื้อนี้ก็เฮาก็ปลูกผักแล้วแหละ
อืม
นั่นบอกว่า
แม่นบอก
ต้อม
ไปแล้ว มันท่าแล้วขนาดนี้นะกันมันแว่แล้ว
มันทำแซ่บนะมึงเนาะ
จำแซ่บกันยังว่ามื้อนี้แซ่บ
มาแพ้14มาหวานซื่อๆอยู่เพิ่นมา
ก็จำยังเมื่อวาน
คือจับ แต่มาโทษ
คนมันจะเฮ้ย
น้ำมอนเบิดแล้วบ่จ๊ะ
มันดันก็เลยเปลี่ยนหมออยู่
เลยเป็นหมอนะครับ
มันพูได้อ่าน มันน่ะมันพูมันก็หลายแหละ
มันตามโคน
ไม่ใช่น้องปลาพี่เสืออยู่มันน้อย ที่เตา
ที่ว่าจะใช้หมอน้อยอ๋อจอ
เรียกว่าอยู่บ้านย่างไปเลยนะ
ไปรถ
ใช้เว้ยหมอ
หมอใหญ่จะเฮ้ย
ไม่ใช่
ใช่
หมอไม้นะเอาเลยนะ
หมอล่าง
โอ้ยมอลวกเฉย
หมอไม้ หมอตัวหนึงเรียกตาม
ลวกอีกนะมาทีแก่น
กระเทินนะ
เป็นแค่
นี่ก็คือโศกเศร้าแต่มันก็กินนะ
ค่อนๆจริงๆ
มันเย็น <coughs> มันหลายมือแต่ตัวเอ้ย จะไปจะกินหลายกับข้าวหลายมือนะ
ลายมือยังมือวานนี้
แต่ว่ามันโอเป็ดเขาก็จะเอาลงมาชูเจ้ากิน
30เกือบ30
โอเป็ดยังไม่ได้กินอยู่
นะอยู่ยังจะเอาลงมา
บ่เป็ดน้ำมันลายอยู่อย่ากินของเก่าหาขากินไหมก็จะกิน
เนาะเฮ้ยเนี่ยเป็นกระดาษอยู่ขายกินกว่า
นี่นะกินของเก่า
แนวเขาเฮอกินมันยังมีกลิ่นอยู่
หม้อนะ
เฮ้ย
ยังไม่กิน
เป็ดอีร้อยมันน่ะบัดเช้าได้
ว้าว
อื
อย่างงึกๆแล้ว
อย่างเสื้อเดี๋ยวนี้นะ
ให้สูงกว่ามุ่งกว่านี้นะ
เออว่ะ
มันเมยลอยมันก็เศร้าแต่ว่า
ยาเขาให้กิน6-7 เม็ดปุ๊บ
มันจะจ่ายย้อนยาแล้วแบบนี้นั่น
บอ ยาป้องกันกับยารักษา เม็ดละบาท
ผักปุ้นน่ะมันลวกเองยังวะ
เอาที่แรกว่าสิต่ำแค่นี้ก็เมื่อกันหลายเติบแล้วเบื้องในนี่
เอา
เช้าแล้ว
ไปพี่น้องจามแล้วพระจากพี่น้องติดตามคลิปหน้าตอนไปฮะ ให้บดก็แล้วกันพี่น้องสวัสดีจ้า
เจ้าไปแล้วเด้อ
สบายดีเด้ อ
มันก้างกูน่ะ